เวลา 14 นาฬิกาสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร ทรงเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายแด่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เนื่องในโอกาสฉลอง 100 ปีวันประสูติ วันที่ 6 พฤษภาคม 2466 ตลอดพระชนชีพทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อประเทศชาติและประชาชนนานับประการอาทิ ด้านศาสนาทรงรับเป็นประธานในการบูรณปฏิสังขรณ์สุสานหลวง วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม พระราชทานพระอนุญาตพระนามกัลยาณิวัฒนาเป็นชื่อห้องสมุดโรงเรียนวัดราชบพิตรและเสด็จไปทรงวางศิลาฤกษ์ที่พักผู้สูงอายุ โครงการบุษยานิเวศ ซึ่งเป็นโครงการในอุปถัมภ์ของวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญพระสรีรางคารของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์บรรจุไว้ในพระอนุสาวรีย์รังสีวัฒนาสุสานหลวงวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม